ครับสวัสดีแฟนเพจเซลโหน่งครับ เดี๋ยวนี้มาเจอกันสั้นๆ1คลิปครับ ก็มาดูรถ1คันครับจอดอยู่ด้านหน้าครับ ดูกว้างๆก่อนนะ ก็เป็นรถ4ประตูครับ4ประตูทรงเตี้ยนะครับ คันนี้เป็นรุ่น Cab 4นะครับเป็นรุ่น 1.9 LDA นะ คันนี้พิเศษหน่อยก็คือ เป็นสีใหม่นะครับ สีเทาดำสีเทาแลมโบนั่นเองครับ ถ้าสีนี้ถ้าเกิดเป็น 2022 ยังไม่มีนะ อันนี้เป็น 2023 แล้วครับ ก็เพิ่มสีเทาแลมโบมาให้แล้วก็สวยนะครับสีนี้สวย ดูสีกันแล้วกันนะประมาณนี้ สีเทาสีเทาก็ที่เราเรียกกันว่าเทาแลมโบ หรือ เซลล์จะเรียกว่าสีเทาดำนี่แหละนะครับ สวยนะ มีสีนี้เพิ่มมาก็สวยดีครับ ดูกันรอบๆเลย ด้านท้าย Cab 4 LDA ก็ built-in ก็มองหลังมาแล้วนะครับกันชนท้ายมีให้ ครบๆ คันนี้เป็นแบบเดิมๆนะครับ แต่พิเศษก็คือ เป็นสีใหม่ สีเทาแลมโบนั่นเองครับประมาณนี้นะประมาณนี้ ดูใกล้ๆอีกที ประมาณนี้แหละนะครับ คันนี้เดิมๆครับไม่ได้แต่งนะไม่ได้จัดทรงอะไร นะครับ ให้ดูสีว่าเป็นสีใหม่แล้วก็แบบนี้นะ สนใจก็ทักสอบถามเซลล์หนูได้นะครับทำโปรออกรถไว้ 19,000 พอ นะครับสนใจทักมาคุยกัน 19,000 ออกรถได้เลยครับ ทรงเดิมๆแบบนี้ พร้อมประกันภัยพร้อมจดทะเบียน พร้อมฟิล์ม พร้อม กระบะ liner นะแต่งให้ครบๆครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้สั้นๆครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ